ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผมเย้ฮูฮูนะครับนะก็กลับมากันในเกม Minecraft อีกเช่นเคยและในวันนี้เราจะมาทำ challenge ตามล่าหาอ่าชุดในตำนานดีกว่าครับผมเออก็แม่ได้ยินแบบนี้หลายคนก็สงสัยนะครับผมนะว่าชุดในตำนานในที่นี้คืออะไรนะครับผมนะก็ผมไม่บอกนะครับนะบอกไม่ได้นะก็เดินเดี๋ยวเรารอไปดูพร้อมๆกันนะเออแต่ว่าก่อนที่จะ craft ชุดในตำนานได้เนี่ยจริงๆมัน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 ไม่เชิงชุดในตำนานหรอกเขาเรียกว่าไงเป็นเหมือนกับว่าเป็น แหมไม่รู้จะเรียกไงดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะเออก็โอเคเราโดยวิธีการจะได้มานะครับเนี่ยแค่เราต้องทำการ craft ครับผมนะแต่ถามว่าเราจะ craft ยังไงน่ะเหรอเราก็จะ craft จากเจ้าสิ่งนี้นั่นเองครับผมดี อ่าเห็นไหมฮะสิ่งนี้นะครับผมนั่นก็คืออุปกรณ์ที่จะมาใช้ในวันนี้นั่นเองนะก็จะมีนี่มีอ่าก็จะมีของโอบาไนเกียวเมอูซุยและก็โยริอิจินั่นเองครับผมเออสี่ชุดในตำนานที่วันนี้เราจะมา craft กันนะฮะซึ่งวิธีการ craft คือเราต้องหาวัตถุดิบต่างๆมา craft ให้กลายเป็นชุดนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมจะใช้เวลานานไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันต้องให้แบบว่าคุกกี้ทำนายกันนะอ่ะเอาเป็นว่าที่เราไปหาและดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าชุดพวกนั้นจะสามารถทำอะไรได้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ที่เราไปเริ่มเลยดีกว่าผมโอเคผมนะมาฮะเรามาเริ่มเลยดีกว่าครับผมซึ่งแน่นอนนะครับนะขั้นแรกก่อนอื่นใดเลยต้องตัดไม้นะครับนะการเอาชีวิตรอดนะ
The next day.
เท่านี้น่าจะพอละสำหรับผมผมคิดว่านะโอเคน่าจะเพียงพอนะครับนะแล้วก็จากนั้นผมจะต้องลงเหมืองลงเหมืองหาเหมืองอีกแล้วตรงนี้มีเหมืองไหมนี่ไม่มีนะบนบ่อน้ำนี่อีกแล้วนะเจ้าหลุมพวกนี้ทีไรนี่คือแบบโอ้โหใจชื้นทุกทีนะมันหาง่ายง่ายนะเออในเวอร์ชันใหม่แบบมันรู้สึกมันขุดแร่ง่ายกว่าแบบมันไม่ใช่เชิงขุดแร่ง่ายแต่แบบว่าขุดแร่มีความสุขกว่าเวอร์ชันเก่านะครับโอเคโดดเลยดีกว่าจอมอ่าโอเคมาฮะเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าผมเนี่ยจะต้องใช้กรรไกรด้วยนะฮะผมนะเพราะฉะนั้นเราต้องอ่าขุดเหล็ก ทีนี้เหล็กอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อเนี่ยเจอแล้วโอ้โหก้อนเดียวโทษนะครับพี่มาทำไมครับก้อนเดียวเนี่ยฮะเออไม่ต้องมันมาโอเคขอสักก้อนหนึ่งได้ไหมสองก้อนอ่ะต้องการสองก้อนอ่ะเออมีประวัติทำไมมันหลั่นทดจังวะเฮ้ยก้อนหนึ่งไม่มีเลยเหรอมีจริงเนื้อมันจะมืดแล้วนะเนี่ยไม่มีเลยเหรอวะเอ้านั่นมีนี่มาไม่ผมมองไม่เห็นเฮ้ยตาบอดอีกแล้วอุ้ยเอาข้างล่างก็มีนะเอออะไรวะเนี่ยงงใจกับตัวเองโอ้โหมีเยอะด้วยมีเยอะด้วยอ่ามานิดนึงแล้วกันนะไม่รู้แหละว่าเอาไว้ทำอะไรบ้างนะแต่ว่าขุดไว้ก่อนก็ไม่น่าจะเสียหายนะครับโอเคอุ้ยทีนี้เจอเยอะทีนี้เจอเยอะไปไปเอ้ย เอ้า เดี๋ยวนะเริ่มอะไรมันพาบนหัวแล้ววะเนี่ยโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนดีกว่าขึ้นก่อนดีกว่า ใจเย็นใจเย็นขึ้นมาแล้วนี่แล้วมันก็คืออะไรอ่ะอ๋อคฤหาสน์อุมิชิกินั่นเองอ่า มาทำไมครับพี่มาทำไมอาจิมามันเป็นคฤหาสน์ที่ผมรู้สึกว่ามันไร้ประโยชน์มากนะเพราะว่ามันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะในคฤหาสน์นี้นะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเสือมีเสือโอเคขอถอนคำพูดนะเมื่อกี้ลืมไปนะมีเสือนะเออมีเสืออยู่มีเสืออยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนทางเข้ามันก็ใหญ่เหลือเกินสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับผมมาแล้วครับอ่านี่ไงโอ้มีเสืออ่าขอหน่อยนะเออคุณแหมคุณทรัพย์สินเยอะแยะคุณร่ำรวยจะตายนะขอนิดนึงไม่เป็นไรหรอกมั้งเออโอเคแล้วอุ้ยตรงนั้นมีมีไฟป่าด้วยนะแต่ไม่สนใจโอเคอย่างงี้งั้นผมทำการเผากันดีกว่าโดยสิ่งที่ผมต้องหานะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะใส่เหล็กก่อนแบบนี้อ่ะฮะโอเคโดยสิ่งที่ผมต้องหานะครับก็จะมีใบไม้นะอ่ามีใบไม้มีอะไรวะเป็นหนึ่งคิดแบบมีใบไม้มีดอกทานตะวันนะมี gravel มีทรายและก็สุดท้ายน่าจะเป็นหินนะครับนะเออหินหินธรรมดาก็ต้องมีนะแล้วงั้นงั้นงั้นขอขอจิกหินรอเลยกันนะ อ่ะแปดแล้วโอเคแปดก็โอเคแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมไปต้องเอานี่ด้วยเอาเอาที่ไอ้นี้ด้วยเอาที่ขุดดินด้วยเออมาที่ขุดดินมาปุ๊บโอเคขุดดินมาน่าจะขุด gravel จะขุด gravel gravel ก็ต้องใช้น้ำฉันขอเก็บ gravel ไว้นิดหนึ่งนะจ๊ะโอเค gravel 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 โอเคพอละแค่นี้ไม่เยอะนะฮะบอกเลยของวันนี้เราใช้ไม่เยอะนะครับผมแล้วก็อ่าได้เผาใช่ยังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมไปอุ้ยอืเกือบไปผมลืมไปแล้วว่าผมต้องเผาวันนี้ด้วยอะไรวะเผาหินเออใช่ผมต้องเผาหินด้วยนะแปดชิ้นนะไปฮะโอเคตอนนี้มันก็เผาไปเรื่อยๆนะฮะระหว่างรอเดี๋ยวผมวิ่งไปดูแป๊บนึงนะดูซิมี monster เกิดอยู่แถวนี้หรือเปล่าอู้นั่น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 อุ้ยกำลังนัวอยู่เลยนัวอยู่เลยเออขอขอแจมหน่อยขอแจมหน่อยขอลาดหน่อยเร็วฮัลโหลฮัลโหลขอลาดลาดลาดหน่อยลาดเอ้าเอ้าไม่ไม่เอาไม่ทำไมมันไม่ลาดเอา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 ต่อสิพี่เอาต่อเอาต่อเอ้ยจะตายไหมไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไม่อยากตาย เรียบร้อยเผาเสร็จแล้วไปย้ายที่นะยกย้ายสัตว์สะโพกเอ้ยโอเคไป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 ยกย้ายสัตว์สะโพกกันดีกว่าฮัลโหล how are you hello I'm fine thank you and you นี่ตบมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ อ่ะโอเคผมนะกลับมาอีกรอบนะครับนะเออดีนะแม่งมันเกิดอยู่แถวนี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาอีกรอบขอมาอีกรอบแหมเมื่อกี้เกือบจะเท่แล้วนะโอ้ยจบเลยเมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลยนะเอาไม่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 ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแบบว่าเราต้องมีชั้นเชิงนิดนึงนะไหนอยู่ไหนโหลที่เดิมมันยังอยู่ปะเนี่ยอ๋ออยู่อยู่นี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 ่มามามาแกบอกเลยนะรอบนี้แกไม่ได้กินฉันแน่นี่นี่มาดิ มา มานี่เอาไปไหนวะปุ๊บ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 แน่มาดิมาเออเออเฮ้ยโอ้โหเร็วมากโอ้เกือบบายไม่ได้กินไม่ได้กินหรอกเป็นไงล่ะโดนสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าเอาไม่โดนไม่โดนสมหน้าสมน้ำหน้าเป็นไงล่ะฟรีไปดิฟรีดิแล้วก็ซ้ายซ้ายยังซ้ายยังยังอีกทำไมมันตายยากตายเย็นจังวะฮะ
The next day.
เฮ้ยเลือดเลือดมันเยอะขนาดนั้นเดี๋ยววะเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ยเออ อ่ะเอาเข้าไปอ่ะ อ่ะไม่ตายใช่ไหม เออก็จะตาย เออเรียบร้อยก็จะตายแม่อะไรก็ไม่รู้นะโอเคเรียบร้อยกันนะแล้วเราก็ได้ชุดมาแล้วนี้ใส่ก่อนเลยนะโอเคดูซิเราได้ดาบนิจรินของอะไรเดี๋ยวซิเราจะได้ดาบนิจรินปานอะไรนะโอเคหนึ่งสองสามปึ๊บ นี่อุ้ยปลาวาลีปลาวาลีอีกแล้วอ่ะโอ้โหปลาประจำช่องนะโอเคเรียบร้อยกันนะก็ตอนนี้เดี๋ยวนะผมออกเดินทางต่อดีกว่านะครับนะเออเราขาดอีกประมาณอะไรตอนนี้เราครบแล้วนะเราครบแล้วนะครับนะขาดอ่าทรายอ่ะโอเคพูดถึงทรายก็มาเลยนะเออข้าไม่ชอบทรายโอเคขอทรายหน่อยขอทรายหน่อยโอเคท้ายผมนะอ่าทานตะวันเนาะดอกทานตะวันจะอยู่ไหนวะถ้าที่โล่งๆแถวนี้น่าน่าน่าจะมีนะผมว่าไปดูก่อนนะโอเคเอ้ยอันดับแรกผมว่าผมนอนก่อนดีกว่าไหมเออไหนในเมื่อเราได้ชุดแล้วนอนเลยดีกว่านะโอ้ย เนี่ย เนี่ยขัดขวางความเจริญจริงเลยแกเนี่ยโอเคมาวันเช้าแล้วเรียบร้อยเราทานตะวันอยู่ตรงไหนเอ่ยผมว่ามันไม่น่าจะหายากนะแต่ว่าพอแล้วนะพอสิ่งที่ต้องการนะมันจะหายากเสมอนะครับเออเป็นไงล่ะ Minecraft Logic นะอย่างงี้ผมว่าทางนี้ไม่น่ามีมาทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่ากระโดดขึ้นต้นไม้ปุ๊บโอเคผมต้องรีบหาที่โล่งก่อนตรงนี้มันไม่โล่งมันหายากนะตรงนี้มันจะมีเหรอวะผมว่าไม่น่าจะมีนะมันน่าจะอยู่ในพื้นที่ plain มากกว่านะเดี๋ยวเราลองเดินทางไปเรื่อยๆนะ ทางนี้ทางนี้หรือเปล่าทางนี้ปึ๊บไม่มีเว้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันหาไม่เจออ่ะเฮ้ยมันหายากจังวะเอางี้งี้ผมคราฟเท่าที่มีก่อนดีไหมเออโอเคครับนะเอางี้ผมคราฟก่อนเลยดีกว่าตอนนี้เนี่ยเรามีวัตถุดิบก็พอเพียงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันแรกเลยดีกว่านะถามว่าไอ้ดาวนี้มันมีไว้ทำไมเนี่ยครับคือผมจะมาคราฟนั่นเองครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอางี้เริ่มจาก basic basic เลยดีกว่าคือเอาเป็นน้องอุสุกันแล้วกันเดี๋ยวเอาชุดชาดนะครับนะนี่ซึ่งที่การคราฟนะครับแล้วก็เพียงแค่ใส่ทรายแบบนี้แล้วก็ใส่ gravel ปุ๊บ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  ผิดฝั่ง วางแบบนี้อ่ะฮะแล้วก็วางปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็จะได้เจ้าสิ่งนี้มาเนี่ยครับผมปุ๊บนี่อ่าเห็นไหมตอนนี้ยังไม่รู้นะคืออะไรถ้าเกิดว่าเราใส่ก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่เห็นไหมเห็นยังมันคือจะเรียกว่าไงอ่ะคือจะเรียก tentacle ก็ไม่ใช่เนอะมันเหมือนกับมันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนกับว่าเป็นเสื้อก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่รู้จะพูดไงอ่ะว่ามันก็เป็นอย่างนี้นะซึ่งอ่าถ้าเกิดว่าเรากด Z มันก็จะทำการใช้ ability พิเศษแบบนี้ นี่ เป็นไงระเบิดตุ้มตามนะครับโอ้โหโคตรฉูดฉาดเอาจริงชอบมากนะครับไหนเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันเจ๋งเว้ยมันคืออ่ามันเป็นของ mod ดาบพิฆาตอสูรในตำนานฮะเออเป็น mod พิเศษขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยก็แบบได้ยากนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยหนึ่งชิ้นนะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวละเอียดตอนท้ายนะต่อมาชิ้นที่สองต้องเอาหิน stone แบบนี้อ่ามาเปลี่ยนเป็นครับนะแล้วก็เอา brick เนี่ยมาวางรอบๆแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับผมปุ๊บนี่เรียบร้อยแล้วนี่ได้เป็นราชาแห่งหินนะครับนี่โคตรเท่นะครับแล้วซึ่งราชาแห่งหินเนี่ยก็ขอเขาเตือนหน่อยนะเวลาจะใช้มันก็อาจจะ lag นิดนึงนะกด Z ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่มีแบบว่าอุ้ยดู หินตกมาจากฟากฟ้านะเว้ยเออโคตรเท่นะครับเท่ได้ใจจริงๆเลยพี่โอเคนะครับแล้วก็สุดท้ายมาชิ้นที่สามของเรานะชิ้นที่สามของเราโอเคชิ้นที่สามก็จะเป็นน้องอ่าโอเบอร์ไนดีกว่านะเป็นน้องโอเบอร์ไนนะครับผมซึ่งเราก็ต้องใช้ oak leaf วนรอบๆแบบนี้แล้วเราก็จะได้เจ้าสิ่งนี้มานั่นเองครับผมปุ๊บนี่โอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือว่าเจ้านี่คืออีคำแก้วอีคำแก้วมันเป็นงูอ่ะไม่ใช่ผิดเรื่อง เอาเวลากด Z มันก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นเองครับผมปุ๊บ ที่เป็นการฟันรอบๆนะครับแต่แต่ไอเรื่องการฟันอะคือมันจะเหมือนคดเคี้ยวเหมือนงูนะแต่ผมไม่สนใจหรอกผมใช้โมเดลมันมากแหละตลกโมเดลตลกดีนะครับนะก็นี่แหละครับนะสำหรับอ่าน้องโอเบอร์ไนนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะสามชิ้นนะตอนนี้เราเหลือชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือของโยริจินั่นเองนะครับก็คือต้องออกตามหาดอกทานตะวันต่อไปนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ warp ไปเลยดีกว่านะตอนที่เราเจอดอกทานตะวันแล้วนะครับนะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปเปิดเครื่อง warp ปุ๊บ โอเคพอแล้วตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่โล่งนะครับนะแล้วก็ไงอ่ะนี่ไงเจอแล้วโอ้โหสุดยอดนะครับแม่กว่าจะเจอนะทำเอาลำบากทีเดียวเชียวเลยนะครับนะโอเคมาเอามานี่เลยเอามานี่เลยโอเคเอาดอกทานตะวันมานะฮะเก้าต้นนะเก้าต้นไม่ใช่ดิแปดแปดแปดเอาแปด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 เอามามา เราก็ทำการวางดาบโยริจิไปเราก็ทำการวางดาบโยริจิลงไปแบบนี้แล้วก็วาง sunflower รอบๆแบบนี้เลยครับผมนี่แล้วเราก็จะได้ Sun King มานั่นเองครับผมนะนี่โคตรเท่นะครับลองคิดดูถ้าเกิดว่าโยริจิมันใช้แบบนี้จริงๆเนี่ยบอกเลยนะว่าเผ่าพันธุ์อสูรล่มสลายนะ เออมาเดี๋ยวดูดีกว่าว่า ability พิเศษมันทำอะไรได้บ้างหนึ่งสองสาม เฮ้ย วู้หุ้ยแรงไม่แรงจริงแล้วมันพุ่งด้วยนะโอ้ my god ยอดว่ะ เฮ้ยโคตรเท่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 มากนะครับเพราะนั้นก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการ craft นะมาเดี๋ยวเรามาลอง ability กันอีกนิดนึงไหมเออรอบนี้เราเสกหนูทดลองมาดีกว่านะเออมาฮะโดนอีกแล้วเหรอนะโดนทุก part นะ hashtag save เอ็ม วี ซี นะครับผมโอเคมามาฮะเดี๋ยวเรามาลองดีกว่านะครับนะว่าอ่าแต่ละอันเนี่ย damage มันมีเท่าไหร่กันบ้างนะเรามาเริ่มจากอันนี้เลยดีกว่านี่ Explode King นะหรือว่าเทพเจ้าแห่งการระเบิดอ่ะโอเคหนึ่งสองสาม โอ้ก็ก็ไม่ถึงตายนะมันมันต้องซ้ำหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับก็ก็ถือว่าแรงแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นโอเคต่อมาราชาแห่งหินนี่โอเคมาเราลองเกียวเมบ้างดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเสกเพิ่มกันดีกว่าเออมาขอเสกเพิ่มให้มันฉุดฉาดหน่อยนะหนึ่งสองสามปึ๊บ นี่โอ้โห ทับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีคนกระเด็นขึ้นไปเลยเหรอ เฮ้ยโอ้ย วิตกมารอบนึงก็เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่เจ็บอยู่ทำไม่เล่นไปนะไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่ามันเท่นะคือเอาจริงไงถ้าเกิดว่าอาวุธหลักเป็นดาบนี่จริงแล้วก็มีไอ้นี่ห้อยอยู่ข้างหลังฮะโอ้โหบอกเลยว่าโอเคแต่ว่านี่บอกแล้วนะบอทนี้เขาเพิ่งพัฒนาไงก็แบบน่าจะแบบทำมาเล่นๆเฉยๆนะโอเคต่อมาอันนี้อ่า หุยตางูอีกแล้วนะฮะเจ้าแม่นาคีอีกแล้วโอเคมาลองหน่อยดีกว่าหนึ่งสองสามปึ๊บ นี่ทายเลยนะอันนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะแบบใช้งานได้จริงนะเพราะว่ามันมันฟันแบบรอบๆคล้ายๆมุซันนะแต่ว่ารู้สึกว่าวงมันกว้างกว่ามุซันอีกนะนะแล้วก็ damage ก็ค่อนข้างแรงนะครับนะแล้วก็ทายนะครับราขาดไปไม่ได้นอกจากราชาแห่งตะวันนั่นนี่ครับผมอ่าโอเคมาเดี๋ยวลองดีกว่าดิมาคราวนี้เสกเยอะๆเลยเสกมาเยอะๆดีกว่านะครับนะเดี๋ยวเรามาลองไปดูพร้อมๆกันฮะโอเคสาม สอง หนึ่งปึ๊บ นี่หุยโอ้ my god ทีเดียวตายมันก็ไม่แปลกนะคือมันก็เป็นราชาแห่งตะวันเนอะมันเทพเจ้าอยู่ที่จีอ่ะชื่อก็บอกอยู่ว่าเทพเจ้านะนี่ คือโดนทีมีตายอ่ะมันมันไม่มีทางรอดนะเอางี้เราลองทันจิโร่ไหมลองแบบตัวที่มันโหดๆขึ้นมาหน่อยดูทีว่ามันโดนกี่ทีตายนะอ่ะปึ๊บ ตายไหม ซ้ำประมาณจริงผมว่า damage มันก็เยอะนะแต่ว่าว่ามันมันมันไม่ตายวะก็อืมก็ damage ก็กลางๆนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวปกติแบบอสูรกากาอย่างเงี้ยโดนทีเดียวก็น่าจะตายแล้วนะเออสุดยอด โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตามล่าหาชุดในตำนานเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมอ่าก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับซึ่ง mod นี้เนี่ยก็เป็น mod พิเศษนะครับที่แยกออกมานะถ้าเกิดว่าใครอยากไปโหลดเนี่ยก็สามารถได้โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับนะซึ่งของใน mod ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะแล้วก็มี access เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะแต่ว่าไว้เราไปรีวิวในกันในรอบต่อๆไปดีกว่านะครับตอนนี้ก็มีไอ้พวกนี้เข้ามาก็แบบแอบเอาพวกนี้มาก่อนนะเห็นมันเจ๋งดีไม่ใช่อะไรหรอกนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะเมื่อซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่พันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย